เข้าสู่บูธกิจกรรม MGT Auto สิงห์บุรีนั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่งานหอการค้าแฟร์สิงห์บุรีนั่นเองนะคะอยากได้จองในงานรับทอง 5,000 บาทด้วยนะคะลูกค้ามีแซวขับผ่านบอกว่าอยากได้อยากได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ขอต้อนรับกันอีกทีนึงนะคะ เราอยู่กันที่บูธกิจกรรม MGT Auto สิงห์บุรีนะคะ เราจะประจำการอยู่ที่นี่จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ MG สิงห์บุรี เรามีโชว์รูมแล้วนะคะ ตั้งอยู่ติดถนนสายเอเชียค่ะ ขึ้นนครสวรรค์ ติดร้านอาหารแม่ลาปลาเผานะคะ นอกจากจะเป็นโชว์รูมรถแล้วนะคะ ยังเป็นศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานรวมไปถึงซ่อมเคาะพ่นสีและตัวถังด้วยครบวงจรเลยทีเดียว MGT Auto สิงห์บุรีนั่นเองนะคะ อย่างวันนี้เรานำโปรโมชั่นพิเศษมากๆ ลูกค้าฟังให้ดีถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะจอง MG รุ่นไหนดีวันนี้เรานำมาโชว์กันถึง 3 รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น MG ZS EV ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ไม่ใช้น้ำมัน เราใช้พลังงานทางเลือกก็คือไฟฟ้า 100%นั่นเอง วันนี้พิเศษมากๆฟังดีๆ จองในงานวันนี้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาท รวมถึงชุดแต่งรอบคันและของแถมอื่นๆ อีกมากมายเน้นย้ำนิดนึงเพราะว่าตัว MG ZS EV นี้มีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นอีกหนึ่งอย่างก็คือ ดาวน์ 20%ดอกเบี้ย 0%นาน 48 เดือนพิเศษมากๆสำหรับพี่น้องชาวสิงห์บุรีตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจ แวะเข้ามาชมก่อนได้นะคะ ตอนนี้เป็นรถพลังงานทางเลือกนะคะ เป็นที่ได้รับความนิยมกันมากนะตอนนี้ก็คือไม่ใช้น้ำมัน ใช้ไฟฟ้าแล้วลูกค้าหลายท่านกังวลว่าใช้ไฟฟ้าแล้ววิ่งไกลได้แค่ไหน ตัวนี้สามารถชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ถึง 337 กิโล แล้วในเรื่องของสถานีชาร์จตอนนี้ MG ขยายถึง 300 กว่าแห่งทั่วประเทศแล้ว รวมไปถึงที่ MGT Auto สิงห์บุรีเรามีสถานีชาร์จด้วย แล้วพิเศษไปกว่านั้น ถ้าเกิดลูกค้าซื้อรถ MG ZS วันนี้ เราแถมตัว MG Charger ให้ด้วย ซึ่งมูลค่ากว่า 45,000 บาท เราแถมฟรีไปเลย รวมไปถึงค่าติดตั้งตัว MG Charger อีก 20,000 กว่าบาท เราแถมฟรีไปอีกเช่นกัน พิเศษมากๆสำหรับวันนี้ งานมีถึงวันที่ 31 นะคะลูกค้าคะถ้าเกิดลูกค้ามาจองในงานไม่ทันยังไงแวะเวียนไปที่โชว์รูม MG ของเราได้ เน้นย้ำกันอีกหนึ่งครั้งว่า MGT Auto สิงห์บุรี อยู่ติดถนนสายเอเชียขาขึ้นนครสวรรค์ ติดร้านอาหารแม่ลาปลาเผานั่นเองพอจะนึกออกกันไหมเอ่ย นอกจากจะเป็นโชว์รูมรถแล้วนะคะยังมีศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานรวมไปถึงเคาะพ่นสีแล้วก็ตัวถังครบวงจรจบที่นี่ที่เดียวนะคะอ่ะสำหรับวันนี้โปรโมชั่นนอกจากจะเป็นตัว MG ZS EV แล้ว ขยับมาทางด้านนี้นิดหนึ่งจะเป็น MG ZS นะคะ วันนี้พิเศษเหมือนกัน ถ้าเกิดลูกค้าจองภายในงาน จะรับทองคำมูลค่าถึง 5,000 บาทด้วยนะคะ แล้วก็ของแถมอีกอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตส่งต่อให้กับบูธถัดไปก่อนนะคะ ยังไงไว้เจอกันรอบหน้าเดี๋ยวมีของมาแจกแน่นอนสำหรับรอบนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ลูกค้าทางเพจ MG T Auto สิงห์บุรีด้วยนะคะ ตอนนี้เราขออนุญาตลูกค้าไลฟ์สดไปด้วยละกันนะคะ ตอนนี้ขวามือของดิฉันจะเป็นรถ MG ZS EV นั่นเองนะคะ ตอนนี้ได้รับความสนใจจากผู้เยี่ยมชมบูธเป็นจำนวนมากนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ MG T Auto สิงห์บุรีของเรามีโชว์รูมรถรวมไปถึงศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานแล้วนะคะ ลูกค้าขาตั้งอยู่ติดถนนสายเอเชียขาขึ้นนครสวรรค์ติดร้านแม่ลาปลาเผานั่นเองนะคะ ยังไงลูกค้าถ้าเกิดพลาดตรงนี้แนะนำไปที่โชว์รูมได้เลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำทางด้านนี้นิดหนึ่งในเรื่องของ MG ZS EV เป็นรถพลังงานทางเลือกนั่นเองนะคะ ตอนนี้ในเรื่องของมลภาวะลดโลกร้อนตอนนี้ประเทศไทยคำนึงถึงตรงนี้มากๆ MG จึงเล็งเห็นว่าเราควรจะมีรถทางเลือกมาก็คือใช้พลังงานไฟฟ้า 100% เลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าจองภายในงาน รับทองคำมูลค่าถึง 5,000 บาท รวมไปถึงของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เราจะจัดถึงวันที่ 31 สิงหาคมนั่นเองนะคะเรามากันต่อกันที่รถพลังงานไฟฟ้า 100% ของเรากันดีกว่า ตัวนี้ชาร์จไฟ 1 ครั้งนะคะ สามารถวิ่งได้ถึง 337 กิโลเมตร ลูกค้าหมดห่วงได้เลยตรงนี้ รวมไปถึงสถานีชาร์จของเรามีมากกว่า 300 สถานีแล้วตอนนี้ รวมไปถึงสถานีชาร์จกำลังจะติดตั้งที่ MG สิงห์บุรีเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าเดินชมด้านในได้นะคะ ตัวนี้นะคะโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 20% ดอกเบี้ย 0% กันเลยนะคะ พิเศษมากๆ ลูกค้าท่านใดที่กำลังลังเลอยู่ แนะนำจองภายในงานรับรองคุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวลูกค้าทางไลฟ์สดนะคะ ด้านนี้นะคะลูกค้าขาจะเห็นได้ว่าเราไม่มีตัวเครื่องยนต์ เพราะเราจะใช้ตัวแบตเตอรี่นะคะ พลังงานไฟฟ้า 100%แน่นอนนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไป เราแถม MG Charger Home เพื่อชาร์จที่บ้านมูลค่าถึง 45,000 บาทฟรีนะคะ รวมถึงค่าติดตั้งอีก 20,000 กว่าบาทก็ฟรีอีกเช่นกันนะคะ ตัวแบตเตอรี่ค่ะ ลูกค้าหายห่วงได้เลยตัวนี้รับประกันถึง 8 ปีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ชาร์จ 1 ครั้งนะคะ วิ่งได้ถึง 337 กิโลเลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าบางคนกังวลว่าแบตจะหมดตอนไหนตัวนี้สามารถเช็คแบตเตอรี่ผ่านสมาร์ทโฟนของลูกค้าได้ลูกค้าโหลดแอปติดเครื่องไว้นะคะ แล้วก็เช็คว่าแบตจะหมดหรือยัง แล้วเรายังมีตัว charger สำรองติดหลังรถไว้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดาวน์ 20% ดอกเบี้ย 0% นานถึง 48 เดือนกันเลยนะคะ ขยับมาทางด้านนี้นิดนึงวันนี้เราก็จะมี MG ZS มาด้วยนะคะ โปรโมชั่นร้อนแรงเช่นกันตัวตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ย 1.89 เท่านั้นเองนะคะ ดาว 25% นะคะ ราคาจับต้องได้อย่างที่บอกว่าตอนนี้ MG เป็นผู้นำทางด้านการตลาดของรถ SUV นั่นเองนะคะ ตอนนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ ถ้าเกิดพลาดในงานจริงๆ ตามไปที่โชว์รูมของเราได้นะคะ MG T Auto สิงห์บุรีของเราอยู่ติดถนนสายเอเชียขาขึ้นนครสวรรค์ติดร้านแม่ลาปลาเผาเลยนะคะตอนนี้มีทั้งโชว์รูมศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานเคาะคนสีส้มตัวถังครบวงจรจบในที่นี่ที่เดียว
ไปชิดฝากระโปรงหน่อยพี่ เดี๋ยวโดนว่า
MG T Auto สิงห์บุรีนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ นอกจากจะเป็นรถ SUV แล้วเรายังมีในเรื่องของกระบะด้วยนะคะ MG มาในเรื่องของ MG Extender กระบะสัญญาณสายแข็งแกร่งนั่นเองนะคะฉีกทั้งหมดของการบรรทุกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถ SUV รวมไปถึงกระบะของเรามีให้ลูกค้าได้เลือกชมมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจเน้นย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าจองภายในงานรับทองคำมูลค่า 5,000 บาท รวมไปถึงชุดแต่งรอบคันและเลือกรับของแถมอื่นได้อีกมากมายแล้วแต่ลูกค้าเลยตรงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของรถไฟฟ้า ดาว 20%ดอกเบี้ย 0%นาน 48 เดือน ตรงนี้พิเศษมากๆ เน้นย้ำกันอีกนิดนึงเรามีจำนวนจำกัดเช่นกันนะคะ ให้สิทธิ์ลูกค้าท่านใดที่จองก่อนละกันเนาะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ช่วงนาทีทองนิดหนึ่งเรามีถุงผ้าลดโลกร้อนมาแจกไหนใครอยากได้บ้างคะ โอ้โหยกมือกันเยอะแยะมากมาย ใช่ไหมเอาไม่ใช่นะคะอ่ะตอนนี้เรามีถุงผ้ามาแจก ไม่ต้องเล่นเกมค่ะลูกค้าค่ะใครอยากได้เดินเข้ามาหา MC เลยเดี๋ยว MC แจกถุงผ้าลดโลกร้อนไหนเอ่ยถุงผ้าอ่ะนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราแจกนิดนึงนะคะ ขอพิตตี้สาวสวยถือ ถุงผ้าให้ MC นิดนึงค่ะ อ่ะ พิตตี้ถือให้นิดนึงนะคะอ่ะวันนี้เราแจกถุงผ้านิดนึง กติกาง่ายมากไม่ต้องเล่นเกม ใครอยากได้ถุงผ้าลดโลกร้อนเดินเข้ามาที่บูธ MGT Auto สิงห์บุรีมาแล้วค่ะทำยังไงดีถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปสวยๆกับพิตตี้เรานะคะ แล้วก็เช็คอินเพจให้นิดนึง แล้วก็รับถุงผ้าไปเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ไหนกล้องไหนคะ
บอมบอมถ่ายบอม
กล้องไหนคะเดี๋ยวขอช่างภาพถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
บอมบอม ถ่าย
ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ร่วมกิจกรรมอ่านลูกค้ามองกล้องค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ ง่ายนิดเดียวใครอยากได้ถุงผ้าเดินเข้ามาหา MC เลยที่บูธ MGT Auto สิงห์บุรี มาถ่ายรูปหน้าบูธและกดไลค์เพจ MGT Auto สิงห์บุรี รับถุงผ้าลดโลกร้อนกันไปได้เลยนะคะอ่ะสำหรับช่วงนี้ ขออนุญาตงดใช้เสียงไว้ก่อน เดี๋ยวโปรโมชั่นแล้วก็ของแถมอาจจะมีไว้ช่วงหน้าเรามีแจกกันตลอดคืนนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆที่เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ลูกค้าทางเพจด้วยยังนะคะ ยังไงถ้าเกิดพลาดตรงนี้ไปที่โชว์รูม MGT Auto สิงห์บุรีนะคะ อยู่ติดถนนสายเอเชียค่ะขึ้นนครสวรรค์ติดร้านแม่ลาปลาเผานั่นเองนะคะสำหรับรอบนี้ขออนุญาตงดใช้เสียงสักครู่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาติดตามในเพจ MGT Auto ของเรานะคะ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ MGT Auto นะคะ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ มาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับทราบในวันงานของเรานะคะ ก็ยังมีงานที่ยัง ไม่หมดนะคะ ถึงวันที่ 31 ค่ะ ถึงวันจันทร์ที่ 31 นะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ค่ะ จองรถ MG ทุกรุ่นค่ะ แถมทองคำมูลค่า 5,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ MG นะคะเชอรี่แนะนำค่ะเป็น MGT Auto สิงห์บุรีนะคะ อยู่ติดกับแม่ลาปลาเผาค่ะ ช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นดาว 25%นะคะ ดอกเบี้ย 0% 48 เดือนสำหรับรถไฟฟ้าค่ะ รุ่นนี้ และถัดมาค่ะจะเป็น New MG ZS ของเรานะคะ ดาวอยู่ที่ 25%นะคะ ดอกเบี้ย 1.89% 48 เดือน และช่วงนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นแถมฟรี ชุดแต่งรอบคันให้กับคุณลูกค้าที่จองในวันงานนะคะ วันที่ 25 ถึงวันที่ 31 นี้ค่ะ และถัดมานะคะจะเป็นกระบะ MG Extender นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะคะ กระบะพันยักษ์ของเรานะคะ เริ่มต้นที่ราคา 729,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นพิเศษมากมาย แนะนำเลยค่ะ ลูกค้าที่กำลังมองหา MG นะคะ รับประกันตัวรถยาวนานถึง 4 ปี 120,000 กิโลนะคะ